เหรียญทองคำ
ใช่ออกในที่ระลึกในวาระต่างๆ อย่างเช่นในกล่องสีแดงก็ที่ระลึกในปีกาญจนาภิเษกอ่ากล่องแดงๆอยู่ข้างซ้ายค่ะ
อ่ะมันแดงหมดนะฮะนี่
อ่า <laughs> นั่นแหละ
นี่เนาะ
อ่าใช่ค่ะ
อันนี้นะ โอเคโอ้โอเค นี่คือเหรียญเอ่อเนี่ยหน้าเหรียญปั๊มเท่าไหร่
หน้าเหรียญสามพันค่ะรุ่นนั้น
หน้าเหรียญในนี้คือเขียนว่า สามพันบาทแล้วฮะโอ้ค่อนข้างเล็กนะฮะ
สามพันบาทใช่ค่ะในปีกาญจนาภิเษกใช่ค่ะ
เอ่อคือใหญ่กว่าเหรียญสลึงนิดนึงนะครับเอ่อก็หน้าเหรียญ สามพัน นะฮะ แล้วก็ด้านหลังมีเขาเรียกอะไรพระราชอลัญอลัญชกรหรือเปล่า
ค่ะตาสัญลักษณ์ในปีกาญจนาภิเษกค่ะ
เอาอันนี้เอาสัญลักษณ์ในปีกาญจนาภิเษกนะครับสวยงามมากนี่เป็นทองคำทองทองตันนะฮะก็คือทองทองทอง
ทองคำ
ทองคำทั้งทั้งเหรียญนะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ไม่ได้เคลือบ
ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ได้เคลือบใช่ค่ะ
ไม่ไม่ไม่ได้หุ้มนะฮะ น้ำหนักของทอง
ถ้าอันนี้ก็จะอยู่ประมาณ เจ็ดจุดหก กรัมค่ะ
เจ็ดจุด
เพราะว่าห้าสิบสตางค์
อ๋อเออหนักห้าห้าสิบตังค์ทอง
สมัยก่อนเขาจะออกอ่าในปีกาญจนานะคะเขาจะออกในหน้าเหรียญ หนึ่งพันห้าร้อย บาทก็คือสลึงหนึ่งพอ สามพัน บาทก็เป็นเหรียญห้าสิบตังค์ถ้าเป็น หกพัน บาทก็หนึ่งบาทค่ะ
หนึ่งบาทหนึ่งบาททองนะฮะอันนี้มูลค่าตอนนี้ถ้าซื้อขายกัน
ใช่ ก็ราคาทองคำค่ะ
ราคาทองคำ
ใน ราคาทองคำในปัจจุบัน
อ๋อในปัจจุบันนี้คือช่างเลย
ช่างเลย
ช่างแล้วก็คิดตามราคาทองคำ
เพราะว่าตอนนี้มูลค่าของทองแซงหน้า คุณค่าของเหรียญไปเรียบร้อยแล้ว
อ๋อ
เพราะว่าทองขึ้นพรวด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 อ่าก็เลยทำให้คนที่เก็บเหรียญรวยทุกคนเลย
พรวดเลยเพราะฉะนั้น เออเอาไปชั่ง
ยงเว้นต้องวงเล็บก่อนนะเหรียญทองคำ
เอาต้องทองคำต้องทองคำแท้นะฮะเอ่อโอ้เยอะเลย
<laughs> ใช่ค่ะ
สวยๆทั้งนั้นเลยเป็นทอง อันนี้ทอง ทอง
เป็นทองคำในช่วงในแต่ละปีของการผลิตเลยค่ะแต่ในปีปัจจุบันในยุคปัจจุบันเขาจะเปลี่ยนเป็นทอง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วอ่า
อ๋อ โอเค แต่ละอันนี้ก็ไปชั่งได้เลยสวยงามนะฮะสำหรับอันนี้แหละครับ
ใช่ค่ะ อ่ะอันนี้ก็เป็นของสะสมค่ะ
โอ้
อ่า
เอ่อ นี่น่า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 
น่าจับไหมคะ
อะไรนะฮะ
อยากจับไหมคะ
จะจะ จะจะให้จับไหมฮะ ไม่เคยไม่เคยกล้าหรอกครับจริงๆไม่เคยกล้า
<laughs> ไม่ไม่เคยเลยไม่เคย อ่า
คุณหน่อยจับเองกันแล้วกันเออคุณหน่อยอาจจะโชว์กันแล้วกันอ่าโชว์เราโชว์เรามูลค่ามากมายนะฮะตรงนี้นะครับเป็นของสะสมเก่าโบราณมาก
อ่าได้ได้ได้ คุณวิทย์เอ่อเคยได้ยินคำว่าเหรียญปราบฮ่อไหมคะ
เหรียญอะไรนะ
ปราบฮ่อ
ปาบห่อ
ปราบฮ่อ
ไม่เคยครับ
เหรียญปราบฮ่อเนี่ยนะคะมีตั้งแต่มาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้าแล้วก็มียอดผลิตน้อยมากๆแต่
ครับ ทำไมถึงเรียกว่าเหรียญปาบห่อ
ก็ตอนนั้นเกิดกบฏ กบฏจีนฮ่อไงคะ
อ๋อโอเค
กบฏจีนฮ่อกบฏจีนฮ่อเนี่ยลากยาวมากๆเลย
ฮะ
กบฏจีนฮ่อแล้วก็พระองค์ท่านให้ยกทัพไปปราบจีนฮ่อที่ตั้งแต่หลวงพระบาง แล้วก็ปราบฮ่อเนี่ยเริ่มต้นมาตั้งแต่ปี
เออ
สองพัน สี่ร้อยสิบแปด ครั้งที่หนึ่ง
อืม
ปราบไม่สำเร็จ
อืม
ก็มาครั้งที่สองอีกก็ในปี สองพันสี่ร้อยยี่สิบแปด
อืม
ถึง สองพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด ปราบสามครั้งอาจจะจำคาดเคลื่อนไปบ้างเล็กๆ
อ่าไม่เป็นไร
แต่ว่า ท่านก็สร้างเหรียญนี้เป็นขวัญกำลังใจให้กับ ทหารที่ไปสู้รบครั้งนั้น
ทหารหาร อืม
เราจะมันเป็นสงครามที่ยืดเยื้อมากๆเลยแต่เหรียญนี้จัดสร้างในปี สองพันสี่ร้อยสามสิบหก ค่ะ ยอดผลิตเท่าไหร่รู้ไหม
ไม่ทราบ
ห้าร้อยเหรียญ
โอ้ยนิดเดียวเอง
น้อยใช่ไหมคะ
น้อยครับ
ก็เลยทำให้เหรียญนี้มีมูลค่า สองล้านกว่าบาท
อุ๊ยเยอะจัง
เหรียญเดียวนะ
เหรียญนี้ครับเอ่อ
ใช่ค่ะ
ตอนตะกี้ยังเล็งอยู่เลยที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยคือคือเหรียญไหนใช่
จะจะจับเหรียญไหนเดียว อ่า
นี่ครับ
เพื่ออะไรคะ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจ แต่คนที่ไปสู้รบอ่ะ
อืม
หลายพันท่านมากเลยนะคะ แต่ในราชกิจจานุเบกษาเนี่ย เรามอบให้กับทหารเพียง
อืม
สามร้อยเจ็ดสิบแปด คนเท่านั้น
โอ้
อยู่ในระบบอ่ะ อยู่ในที่หมุนให้กับ ข้าราชบริพารอ่ะ สามร้อยเจ็ดสิบแปด คน
เท่านั้นเอง
ก็เลยทำให้เหรียญมีมูลค่าหลักล้านไง
ช่วยพลิกอีกด้านหนึ่งฮะด้านหลังครับดูด้านหลังโอ้เป็นรูปเอ่อเป็นรูปช้าง
ใช่ค่ะ
โอ้สวยมาก เป็นเป็นเนื้ออะไรครับ
เนื้อเงินค่ะ
เป็นเนื้อเงิน
ใช่ค่ะ เป็นเหรียญที่หายากแล้วก็ในโซเชียล
อ๋อ
เชื่อไหมว่าทุกบ้านมีกันหมดเลย
<laughs> ในโซในโซเชียลนะ
<laughs> ในโซเชียลทุกบ้านมีกันหมด หรือว่าคนที่ส่งรูปมาให้หน่อยดูอ่ะ
เออ
โอ้ยทุกคนมีหมดเลย หน่อยก็เลยจะบอกว่าใจเย็นๆ เหรียญนี้เป็นเหรียญที่แพง เป็นเหรียญที่หายากๆ
เออ
เราจะต้องพีชีพเพื่อชาติ เราถึงจะได้มา
เออ
ย้อนไปตั้งแต่ในสมัยรัชกาลที่ห้า
แล้วทุกคนที่มีนี่เขาเขาเอาอะไรมาให้ให้ให้ดู
เขาก็ถ่ายรูปส่งมาหาคุณหน่อยนะคะ มี มี มีซื้อจริงไหม
อ๋อ
ซื้อจริงหรือเปล่า ล่อนกันเต็มไปหมดเลย
อย่างเช่นรูปเมื่อตะกี้นี้ก็อาจจะมีคน
<laughs>
capture นะฮะท่านผู้ชมนะฮะเกี่ยว capture แล้วก็ไปไปไปเปลี่ยน background ข้างหลังทั้งทั้งที่เป็นฉากรายการตีสิบเนี่ยนะฮะเอ่อแล้วก็อาจจะไป
ใช่
capture เพราะว่าเราถ่ายให้เห็นชัดๆระวังนะครับอันเนี้ยมิจฉาชีพจะเอาไปดูให้ดีนะฮะควรจะดูรายการเรานะฮะควรจะดูรายการจะได้จำได้ว่าถ้าคุณหน่อยถือแล้วมันอาจจะสั่นๆนิดๆเนี่ยบางบางทีนะอาจจะ
ใช่ค่ะ อ่า เราก็ตื่นเต้นนะ
เอ่อ
ถ้าหน่อยทำร่วงไป <laughs> มูล มูลค่าก็หายไปนะ
จริงเหรอโอ้โอ้ย
<laughs> โอ้ยบิ่นนิดนึงตกนิดนึงมูลค่าหายไปเลย
ไอ้เยอะ กรุณาใส่ซอง
กลับเหมือนเดิม
กลับเหมือนเดิมเลยครับเอ่อผมไม่รับผิดชอบนะฮะ
<laughs> ไม่เป็นไรวางไว้อย่างนี้หน่อยก็เสียวตัวเองเหมือนกันค่ะ
เอ่อ เอาเสียตัวเองเหมือนกันโอ้โหนั่นก็สองสองล้าน
มีสองเหรียญ
ไอ้ย่ามีสอง
แต่ถ้าสวยกว่านี้แพงกว่านี้
อืมเอาอันนี้อันนี้หยิบด้วยมือเปล่าได้ไหม
อ่าได้ได้ค่ะ
อ่าอันนี้อันนี้อันนี้ใส่ใส่อยู่ในซองแล้ว
เพราะอยู่ในซองแล้ว ใช่ค่ะ
โอ้ แต่ว่าเหมือนว่ามีมีการใช้งานนะฮะเพราะว่าเอ่อตัวช้าง ใช้งานแปลว่าอาจจะหยิบขึ้นมาดูตัวช้างนะฮะก็จะค่อนข้างที่จะเขาเรียกอะไรมีมี สีอ่อน
ตื้นตื้นไปหน่อยนึงอ่าเพราะว่ามีผ่านการใช้งานแต่ว่าถือว่าเป็นสภาพเหรียญที่ยังโอเคอยู่ค่ะ
อ่า ที่ดีมาก
ใช่ค่ะ
โอ้สวยงามมากนะครับ
ราคาถูกแพงขึ้นอยู่กับสภาพ
อืม เอ่อเส้นพระเกศาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้ายังเป็นเส้นๆสวยงามอยู่เลยแม้แต่ หนวดเนี่ยฮะก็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 สวยนะครับ แล้วมันเหมือนจะมีช่อกระประพฤกษ์หรือว่าช่อมะกอกไม่ทราบนะฮะอยู่ด้านล่างละเอียดยิบเลยสวยงามมากนะฮะอันนี้ก็เรือนล้านเหมือนกัน
ค่ะ
ใช่ไหม
ก็เจ็ดหลักค่ะ
สองสองล้าน
อ่าโดยประมาณ
ไม่อยากจะบอกหรอกสองล้าน อ่าโอเคโอเคโอเคแล้ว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 อันนี้ฮะ
<laughs> อันนี้เป็นเหรียญเป็นเหรียญตัวอย่างค่ะเป็นเหรียญสลึงในรัชกาลที่ห้าแต่ว่าไม่ได้ออกผลิตนะคะเป็นตัวอย่างที่ทำมาหายากมากๆใช่แล้วก็เซอร์มาแล้ว
เนาะ หายาก นี่สึกแล้วนะมีการใช้งานนี่เหมือนว่า
มีการใช้งาน
เป็นเป็นเป็นเหรียญ
เป็นตัวอย่างเป็นเอ่อเป็นพูฟเหมือนเหมือนกับแบงก์ตรงเนี้ยค่ะ
อ๋ออ๋อ
เป็นตัวอย่างที่ส่งกลับมาให้รัชกาลที่หกในช่วงนั้น
ไม่มีการผลิต
ไม่มีไม่มีการผลิตออกใช้เลย
proof แปลว่าเป็นการผลิตตัวอย่างออกมาเพื่อให้ทาง ในปัจจุบันนี้ก็คงจะเป็น กระทรวงการคลัง
อ่า
แบงก์ชาติในการเพื่อเพื่อเพื่อ
เหรียญจะต้องอยู่กับกรมธนอ่าเหรียญต้องอยู่กับกรมธนารักษ์ค่ะ
proof กรม กรมธนารักษ์
ใช่แบงก์
ออกจากโรงงาน
ธนาคารแห่งประเทศไทย
อ๋อฮะ นี่ก็คือเหรียญ proof อีกเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
ไม่มีการผลิตออกมาเพื่อการใช้จริง
อันนี้เราต้องไปประมูลมาจากต่างประเทศ
เดี๋ยวฮะอันเนี้ยผลิต เป็นตัวอย่าง
ใช่
ไม่มีการผลิตออกมาเพื่อการใช้ใช้จริง
มาใช้ ใช่
เพราะฉะนั้นมันจึงมีอยู่ไม่กี่อันเท่านั้นเอง
ถูกต้องค่ะ
แต่บังเอิญมันเป็นโลหะ มันจึงมีอายุอยู่ยาวนาน
อยู่ อืม
นะฮะแล้วก็ตกทอดมาจนถึงปัจจุบัน อาจจะมีอยู่สิบอันร้อยอันอะไรประมาณนี้
เท่าที่หน่อยเห็นตอนนี้ก็มีประมาณสี่เหรียญ
สี่อันเอง
เท่าเท่าที่หน่อยเห็น
เท่าที่เท่าเท่าที่เห็นเท่าที่เห็น
น่าจะมีมากกว่านั้นแต่ว่าเท่าที่เราเห็น
อืมโอเคนะฮะ
ใช่ค่ะ อันนี้เราสอหนึ่งสองแปดใช่ไหมคะอันนี้เราสอหนึ่งสองเจ็ด
ไม่ไม่ทราบ ถามว่าใช่ไหมคะเออไม่ทราบนะ
<laughs> อ่ะอันเนี้ย <laughs> ไม่ไม่ทราบใช่ไหมคะอันนี้เขาเรียกว่าลอสอหนึ่งสองแปดค่ะแล้วก็เหรียญนี้เหรียญหนวด
เออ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  อ่า
อ่าเหรียญช้างสามเสียนที่เกาะของที่มีทุกบ้านอีกเช่นกัน
อันไหนฮะ
นี่ค่ะ
อันนี้เหรอฮะ
แต่อันนี้สวยไม่เอ่อไม่สมบูรณ์เพราะว่าเจาะเจาะรูแต่รูเนี่ยสันนิษฐานว่าเจาะมาตั้งแต่ในยุคสมัยรัชกาลที่ห้าแล้ว
อ๋อ
ใช่เหรียญนี้ก็ไม่ได้ออกมาใช้หมุนเวียนนะคะในแจกในงานที่พระศพในรัชกาลที่ห้าให้แต่ข้าราชบริพาร
อ๋อ
ใช่ไม่ได้ออกมาใช้เพราะผลิตมาแล้วพระองค์ท่านสวรรคตไปก่อน
อื
อืม
มโอ้โห แปลกมากนะครับแล้วนี่นะฮะ
อันนี้เป็นเหรียญหมูค่ะ
เหรียญหมู มีรูปหมูอยู่ตรงกลางเลยโอ้โหแล้วก็สี คนละสี มันเป็นโลหะคนละโลหะกันนะครับ
เป็นเนื้อเงินลงยาค่ะ
เอาลงยาแต่ว่าตัวหมูทำไมถึงออก ขาวๆชมพูชมพู
ลงยาสีชมพูไงคะ
อ๋อเหรอโอเค
ใช่ค่ะ
ทำไมถึงเป็นเหรียญหมูครับ
ก็เหรียญนี้ผลิตในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก เนื่องในวโรกาสที่ สมเด็จพระศรีพัชรินทราเป็นพระมเหสีในรัชกาลที่ห้า
อ๋อ
แล้วก็เป็นพระราชนกในรัชกาลที่หกและรัชกาลที่เจ็ดผลิตมาเพื่อในช่วงปีเกิดของพระองค์ท่านค่ะ
อ๋อ โอเคแล้วทำไมถึงรูปหมู
ก็ปีเกิดปีกุล
โอ้โอเค